กับผมนักเรียนนายร้อย TechitSutarsuk ชั้นปีที่1ตอนกไก่3เลขที่16ขออนุญาตทดสอบท่าสัญญาณมือและแขนครับ
ท่าที่หนึ่ง เตรียมตัว
เตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัว
ท่าที่สอง ข้าพเจ้าพร้อมแล้ว
ข้าพเจ้าพร้อมแล้ว ข้าพเจ้าพร้อมแล้ว ข้าพเจ้าพร้อมแล้ว
ท่าที่สามข้าพเจ้าไม่เข้าใจ
ข้าพเจ้าไม่เข้าใจข้าพเจ้าไม่เข้าใจ ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ
ท่าที่สี่ไม่เข้าใจคำสั่งหรือจะให้ปฏิบัติอย่างไร
ไม่เข้าใจคำสั่งไม่เข้าใจคำสั่งไม่เข้าใจคำสั่ง
ท่าที่ห้ารวมพล
รวมพล รวมพล รวมพล
ท่าที่หก มาหาข้าพเจ้า
มาหาข้าพเจ้า มาหาข้าพเจ้า มาหาข้าพเจ้า
ท่าที่เจ็ด ไปข้างหน้า
ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า
ท่าที่แปดรูปขบวนหน้ากระดาน
รูปขบวนหน้ากระดาน รูปขบวนหน้ากระดาน รูปขบวนหน้ากระดาน
ท่าที่เก้าหยุดพัก
หยุดพัก หยุดพัก หยุดพัก
ท่าที่10เพิ่มความเร็ว
เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็ว
ท่าที่11ลดความเร็ว
ลดความเร็ว ลดความเร็ว ลดความเร็ว
ท่าที่12รูปขบวนแถวตอน
รูปขบวนแถวตอน รูปขบวนแถวตอน รูปขบวนแถวตอน
ท่าที่13พบข้าศึก
พบข้าศึก พบข้าศึก พบข้าศึก
ท่าที่14ติดดาบ
ติดดาบ ติดดาบ ติดดาบ
ท่าที่15เตรียม ปฏิบัติการ
เตรียมปฏิบัติการ เตรียมปฏิบัติการ เตรียมปฏิบัติการ
ท่าที่16ปฏิบัติการตรงหน้า
ปฏิบัติการตรงหน้า ปฏิบัติการตรงหน้า ปฏิบัติการตรงหน้า
ท่าที่17คุ้มครองการรุกของฝ่ายเรา
คุ้มครองการรุกของฝ่ายเรา คุ้มครองการรุกของฝ่ายเรา คุ้มครองการรุกของฝ่ายเรา
ท่าที่18เริ่มยิง
เริ่มยิง เริ่มยิง เริ่มยิง
ท่าที่19หยุดยิง
หยุดยิง หยุดยิง หยุดยิง
ท่าที่20เลิกปฏิบัติการ
เลิกปฏิบัติการ เลิกปฏิบัติการ เลิกปฏิบัติการ